ท่ามกลางความหม่นหมองของตึกรามบ้านช่องยุคใหม่ สถาปัตยกรรมไทยยังมีแสงทองอ่อนๆให้สัมผัสได้ถึงความหวัง ภาพเขียนสีอะคริลิกฝีมืออภิพลเตชะมังคลานนท์สื่อว่าแม้ความเจริญทางวัตถุจะทำให้บ้านเมืองเสื่อมโทรมไปเพียงใด แต่ยังมีพื้นที่น้อยนิดพอเหลือให้ศิลปะวัฒนธรรม ศิลปินได้แรงบันดาลใจจากการใช้ชีวิตในเมืองหลวงที่ทันสมัยแต่วุ่นวายและอึดอัด หากยังมีศาสนสถานยืนหยัดทำหน้าที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เมื่อโดดเด่นทั้งแนวคิดและการเขียนสีขาวดำได้อย่างมีพลัง ทำให้ผลงานความหวังบนซากแห่งอารยธรรม ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากการประกวดจิตรกรรมเอเชียพลัสครั้งที่สาม หลังขับเคี่ยวกับผลงานส่งประกวดเกือบ สองร้อย ชิ้น ภายใต้หัวข้อโลกาภิวัตน์
ผมต้องการให้ให้สภาพแวดล้อมที่ผมสร้างขึ้นมาจากจินตนาการก็คือมันจะไม่มีสีสันมากมาย มันจะดูหม่นหมองดูไม่น่าอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ให้มันยังดูดูมีชีวิตชีวาก็คือผมใช้สีไปในพวกของสถาปัตยกรรมไทย มันสะท้อนให้เห็นมุมมองว่าเอออย่างน้อยมันก็มียังมีสิ่งที่ดีงาม ยังมีศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ยังดีงามอยู่ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอะไร
เรื่องเรื่องเรื่องเทคนิคเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยมีฝีไม้ลายมือที่ดีมาก แล้วก็ที่สำคัญนอกจากฝีมือดีแล้วเขาก็มีความคิดที่เป็นสมัยใหม่เรื่องเนี่ยเมืองเนี่ยมันมีตั้งแต่ศิลปวัฒนธรรมมันมีราชวังมันมีความวุ่นวายของสังคมเมืองเนี่ยมันผสมผสานกันหมดและที่สำคัญเนี่ย มันมีแดดอุ่นๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่า เมืองเนี่ย ที่มันดูหม่นหมองเนี่ยมันมีความ หวังมันมีแดดอุ่นๆและก็ที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ เมืองเนี่ยมันมีอนาคตที่มันจะดียิ่งขึ้น
จากผลงานส่วนใหญ่นะคะดูเหมือนว่าเทคโนโลยีค่ะจะเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวโทษว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงในแง่ลบนะคะแต่ถ้ามองจากผลงานชิ้นนี้ค่ะศิลปินเขามีมุมมองที่ต่างออกไปโดยบอกนะคะว่าเป็นหน้าที่ของคนเราเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องปรับตัวอยู่ร่วมกับสิ่งใหม่และสิ่งเก่าให้ได้อย่างสมดุลนะคะเพื่อที่จะอยู่รอดในกระแสโลกาภิวัตน์ได้โดยไม่เป็นอะไรนั่นเองค่ะ
ไม่เพียงให้เจ้าของชิ้นงานได้ขบคิดตีความ แต่การกำหนดหัวข้อโลกาภิวัตน์ยังทำให้ผลงานที่คัดเลือกมาจัดแสดงทั้ง ห้าสิบห้า ชิ้น ดูร่วมสมัยกับสภาพการในวันนี้ ไม่ต่างจากเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน ที่ภาพหม้อหุงข้าวไฟฟ้าในบ้านเรือนไทย คือตัวแทนความทันสมัยที่เข้ามาในสังคมไทยยุคนั้น เป็นผลงานที่เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ เขียนขึ้นในชุดเดียวกับงานที่ได้รางวัลใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ที่หนึ่งเหรียญทองการประกวดจิตรกรรมบัวหลวงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แสดงให้เห็นว่างานศิลปะมักสะท้อนสิ่งรอบตัวของศิลปินเสมอ จึงเป็นเหมือนการบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยภาพวาด
นะเมื่อก่อนพี่เขียนหม้อหุงข้าวไฟฟ้าโลกาภิวัตน์พี่อะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอันเดียวแม่งฮือฮามากนะ ฮือฮามากเลยนะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอยู่ในงานจิตรกรรมไทยอ่ะฮือฮามากเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้โลกาภิวัตน์มันเนี่ยมีอะไรเขาเรียกอะไรบลูทูธมี iPad มี iPhone มีอะไรเห็นไหมเห็นไหมมันมันแตกต่างเห็นไหมเออดังนั้นโลกาภิวัตน์เนี่ยมันก็แทนเรื่องที่มันเป็นสมัยใหม่ของโลกวิวัฒนาการที่เป็นสมัยใหม่ในขณะเดียวกันมันก็มีส่วนดีบางคนก็คิดว่าดีบางคนก็คิดว่าเลวร้าย
ไอไอตัวไคลแม็กของภาพนี้ก็คือแรงบันดาลใจมาจากจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ที่น่านก็คือ ภาพกระซิบรัก ที่ที่น่านก็จะเป็นเป็นต้นฉบับเลยแต่ว่าอันนี้จะเอามาดัดแปลงให้เป็นตัวตนของเราก็คือมีการกระซิบกระซาบแต่ว่าเป็นการกระซิบกระซาบกันระหว่างชายหญิงที่เป็นชาวต่างชาติไม่ใช่เชื้อชาติเดียวกันอะไรเงี้ยก็เหมือนความนิยมสมัยนิยมที่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็มักจะนิยมมองผู้ชายต่างชาติมากกว่าอะไรเงี้ยอืมก็เป็นอาจจะเป็นเนื้อหาที่แบบเสียดสีเสียดสีและดูสนุกสนานเนี่ยฮะ
หลายชิ้นงานพูดถึงความเป็นไทยที่เริ่มจางหาย นั่นหมายถึงศิลปินรุ่นใหม่ตระหนักได้ถึงปัญหาที่สังคมกำลังเผชิญ และหวังให้ผู้ชมชาวไทยไม่หลงไปกับการพัฒนาจนลืมรากเหง้าของตัวเอง ภาพเขียนโลกาภิวัตน์จากการตีความที่แตกต่างทั้ง ห้าสิบห้า ชิ้น จัดแสดงในนิทรรศการจิตรกรรมเอเชียพลัสครั้งที่ สาม ที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ กฤษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน